Winest พระราม2เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและฟื้นฟูผู้ป่วยเป็นสาขาที่ 5 ของเราในเครือ Win Healthcare Group ซึ่งเป็นเครือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่เปิดให้บริการมากว่า 30 ปี เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้เกิดขึ้นที่นี่ เราต้องการที่จะให้ Winest เป็นความหวังของผู้สูงอายุ เป็นความหวังของผู้ป่วย แล้วก็ครอบครัวของญาติๆทุกท่านในการที่จะมาเข้าพักแล้วก็รับบริการ ภายใต้การดูแลของทีมงานสหวิชาชีพ ซึ่งทำงานประสานกัน จะทำให้ญาติๆทุกท่านอุ่นใจได้ว่าผู้สูงอายุทุกท่านที่เข้ารับการดูแลจะได้รับการดูแลอย่างมีมาตรฐาน แล้วก็ดีที่สุดครับ อาคารที่พักของเรานะครับออกแบบเป็นรูปแบบ Universal Design โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งานของผู้สูงอายุ มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรมสันทนาการ มีต้นไม้สีเขียวที่ร่มรื่น แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราควรต้องนึกถึงก็คือการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อให้ผู้สูงอายุมาเข้าพักและเกิดความรู้สึกสดชื่น เกิดความรู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้พักอยู่บ้านของตนเองนะครับ
ในด้านของการฟื้นฟูนะคะ เราให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูที่ครบตรงจุดตรงประเด็นนะคะ เพราะว่าทางเราทราบดีว่าการที่ผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุท่านหนึ่งต้องเข้ามาอยู่ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอะค่ะญาติคงจะมีความกังวลแล้วก็ความคาดหวังที่หวังว่าจะให้ผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยท่านนั้นๆ มีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ทางทีมงานเราจึงได้รวบรวมทีมสหวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักแก้ไขการพูด แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู แพทย์แผนจีน นักกำหนดอาหาร แล้วก็นักจิตวิทยานะคะ เพื่อจะให้บริการผู้รับบริการและผู้ป่วยให้ได้ดีที่สุดค่ะ เราจึงมีคอร์สที่จัดทำขึ้นมาเฉพาะแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งทางศูนย์เราเรียกว่าคอร์ส AIR ค่ะ คอร์ส AIR เป็นตัวย่อที่ย่อมาจาก Advanced Intensive Recovery นะคะ เป็นคอร์สเฉพาะบุคคลค่ะ เมื่อผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเข้าพักกับทางเรา เราจะมีการประเมินแรกรับเฉพาะบุคคล เพื่อหาปัญหา แล้วก็จัดการบำบัดให้ตรงกับผู้ป่วยคนนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของระยะยาวหรือด้านการฟื้นฟู เราก็จะมีคอร์สให้ได้รับบริการทั้งหมดค่ะ เพราะเราให้ความสำคัญว่าการดูแลตัวเองได้ หรือว่าการอยู่แบบ independent living นะคะ หรือว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างอิสระ จะทำให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนในกลุ่มระยะยาว บางท่านอาจจะมองว่าผู้ป่วยระยะยาวไม่สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้นะคะ แต่ว่าในสาขาอื่น ๆ หรือว่าในประสบการณ์อื่น ๆ ที่เราผ่านมา เราก็ได้ทำให้เห็นแล้วค่ะว่าผู้ป่วยระยะยาวก็สามารถกลับมามี independent living ได้เหมือนกันค่ะ
เนื่องจากการทำงานบริการนะคะ น้องๆเจ้าหน้าที่พนักงานของเราเนี่ยต้องดูแลชีวิต แล้วก็ดูแลความปลอดภัยของผู้สูงอายุนะคะ เลยทำให้เราเนี่ยคำนึงถึงความสำคัญด้านความปลอดภัยเป็น first priority ค่ะ และในส่วนของการคัดเลือกบุคลากรในการทำงานนะคะ เราคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการรับรองจากทางสบสเข้ามาปฏิบัติงานที่ศูนย์ของเราค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้องๆของเราเนี่ยเรายังเริ่มต้นตั้งแต่การให้เข้ามาฝึกงานมาเป็น trainee ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปั้นเขาค่ะให้ขึ้นมาเป็น caregiver ที่สามารถดูแลผู้สูงอายุ และสามารถต่อยอดในการขึ้นเป็นหัวหน้าวอร์ดได้อีกด้วยค่ะ และในส่วนการทำงานนะคะ เรามีระบบการ training การดูแล เราพยายามสร้าง mindset ให้กับพนักงานของเรา ให้การดูแลผู้สูงอายุเปรียบเสมือนการดูแลบุคคลในครอบครัวค่ะ ถ้าเกิดว่าพนักงานของเราเนี่ยมีจิตใจในการดูแลผู้สูงอายุที่ดีนะคะ จะทำให้ผู้สูงอายุมีกำลังใจในการรักษาและการฟื้นฟูต่อไปค่ะ
ปัจจุบันโลกของเรากำลังเข้าสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า aging population นะครับหรือสังคมผู้สูงอายุ ไม่เพียงแต่ประเทศไทยที่กำลังเผชิญกับ aging population นะครับประเทศอื่นๆในเอเชียตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับ aging population อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นพอหันกลับมามองที่ประเทศไทย ประเทศไทยเราเองก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับปัจจุบันเราก็เผชิญหน้ากับสังคมผู้สูงอายุแล้วอย่างเต็มตัวนะครับดังนั้นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุจะเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการช่วยดูแลทางผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างของครอบครัวของประเทศไทยนะครับไม่ได้มีลูกหลานที่จำนวนเยอะเหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นรูปแบบการดูแลผู้สูงอายุนะครับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุจะเข้ามามีบทบาทคอยช่วยเหลือคอยดูแล ไม่เพียงแต่สุขภาพร่างกาย แต่ว่ารวมไปถึงสุขภาพจิตใจด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองที่ทางวินกรุ๊ปมองเห็นแล้วเราก็เข้ามามีบทบาทคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนในด้านนี้อย่างเต็มที่นะครับเรามีบริการต่างๆ ที่ครอบคลุมทั้งทางด้านร่างกาย การฟื้นฟูกิจกรรมต่างๆนะครับรวมไปถึงคุณภาพทางจิตใจนะครับ